สวัสดีค่ะ แป้พามาอัปเดตเด็กน้อยนะคะ ดูนะคะ จับคู่กันนอนค่ะ นอนทับกันนอนเกยกัน นะคะคนละคู่คนละคู่เลย ส่วนแม่ก็มาอยู่ข้างนอกค่ะ ส่วนกำไลทองก็มาอ้อนแม่อยู่ข้างนอกนะ พอเขาให้นมลูกเสร็จเขาก็ออกมาเล่นข้างนอกค่ะ นอนสบายใจอยู่ข้างนอก ดูเขา นั่งกินไผ่นะคะ นั่งกินไผ่สบายอารมณ์ใช่ไหมลูก เมื่อกี้ก็นอนเอกเขนกอยู่ข้างนอก ทีนี้ก็นั่งกินไผ่อยู่ข้างนอก โอ้ ตอนนี้น้องแม่กำไลทองจะไม่ให้น้องนอนในกระบะแล้วนะคะ จะให้ลูกๆนอนข้างล่าง แม่ก็เลยเอากระบะออก เขาก็จะนอนให้นมลูก ลูกจะได้มีที่เดินกว้างค่ะ จะได้มีที่เดินกว้างขึ้น ดูนะคะ นอนคนหนึ่งเอาขาพาด คอกันไว้ คู่นี้เอามือพาดคอกันไว้ค่ะ คู่นี้ก็นอนเกย ตูดกันเนาะ แม่กำไลทองเข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาหาลูกแล้วนะ ความรักของแม่นะคะ น้องจะอยู่ห่างไกลแม่ แม่กิ่งก็ต้องคอยช่วย เอาน้องเข้าไปในเต้านมให้เขาได้กินนมค่ะ แม่กิ่งก็ต้องคอยช่วยคอยดูตรงนี้เนาะ ไม่อย่างนั้นน้องก็ยังไปไม่เป็นค่ะ แต่แม่กิ่งคงต้องช่วยสองคนนี้ค่ะ ให้ไป กินนมแม่เขา ขอบคุณ FC มากนะคะ ที่รักและเมตตากำไลทองกับลูก ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ